ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits อี พี ที่สี่ ใน อี พี นี้เราจะทำการไปตามล่า หาขาดำซันจิ และฟาร์ม mastery ผลไฟกัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่ม อี พี มา ผมก็ใช้โค้ดฟรีในการ restack ผมเลยคิดว่าผมจะเล่นสายผลหรือสายดาบดี ผมคิดมันได้สักพัก ผมก็ว่าผมจะเล่นสายผล ผมก็เลยตั้งเป็น สองร้อย ไปก่อน แล้วก็เลยอัพ melee อัพ defense แล้วก็อัพ Blox Fruits เป็น สองร้อย อย่างละ สองร้อย ผมก็เบื่อสายดาบแล้วนะ ว่าจะเล่นสายผลซะหน่อยกะว่าจะฟาร์ม mastery ให้ตัน แต่คงไปไม่ได้ เอาแค่ปลดล็อก skill ก็พอ ผมก็ขอมาเปลี่ยนดาบเป็นโยรุซะหน่อย เพราะมันเป็นดาบที่ผมเติมมา ผมไม่อยากใช้เซเบอร์ เพราะเรามีมหาเทพโยรุอยู่แล้ว เลยมาเปลี่ยนเป็นมหาเทพโยรุสุดตึง นี่มันเป็นดาบเติม เราต้องโหดกว่าอยู่แล้ว ผมก็เลยเดินไปเช็คโบนหรือกระดูกกับพ่อมด มีประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ ผมก็ยังไม่ใช้ เพราะว่ามันยังน้อยเกินไป ผมก็เลยกะว่าจะไปเช็คผลปีศาจสักหน่อยว่ามีผลอะไรขายบ้าง แต่ผมจะเข้าปีซอย แล้วก็มาเจอกับลุงขายผลปีศาจ ผมก็เลยคุยกับเขาไป อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีผลอะไรดีๆมาขายบ้าง ผมก็เลยเลื่อนลงไปดู เฮ้ย มีผลแสงด้วย แต่ผมไม่มีเงินพอที่จะซื้อสิ จากที่ผมได้วิเคราะห์ดูแล้ว น่าจะมีแค่ผลแสงที่น่าสนใจในร้านนี้ แต่เราก็ไม่มีเงิน ตัดมาตอนที่ผมฟาร์ม mastery ผลไฟจนเสร็จ ผมก็ว่าจะลอง skill สักหน่อย skill Z เหมือนจะเป็นการยิงลูกไฟไปด้านหน้า skill X เหมือนจะเป็นการปล่อยพลังพลังขึ้นเต่าหรือเปล่า skill C เป็นการระเบิดตัว และ skill V โอ้ยนี่บอลเกนกิชัดๆ skill มันเท่มากเลยครับ ถ้าผมได้ไปโลกสองนี่ผมจะต้องเอาเวกมันแน่นอนเลยผลไฟเนี่ย skill อย่างเท่ ต่อไปจะเป็นการที่ผมไปซื้อหมัด เอ้ยไม่ใช่หมัดดี ไปกันเลย นี่นะผมก็ได้มาตรงที่ซื้อขาดำละ มันจะอยู่ในซอกในหลืบอะไรแบบนี้นะ เราก็ต้องเดินเข้าซอกเข้าหลืบไป เพื่อทำการคุยกับซันจิ ซันจิเกมนี้แปลกๆเนาะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ผมก็ได้ซื้อมา ตัดไปตอนนี้ผมฟาร์ม mastery เสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์ม mastery เสร็จเป็นที่เรียบร้อย skill Z ก็เป็นการพุ่งไปข้างหน้า skill X ก็จะเป็นการม้วนตัวเตะเอาหัวลงเนี่ย skill C ก็เป็นการกระโดดทีมนะครับ ก็ต้องไปลองกับ monster นะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำการไปตีบอสนะครับ ก็มาที่เกาะบอสเลย ก็บอสมาชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ก็ได้สู้ไปเลย โหแค่แค่โยรุผมก็ครึ่งรอดแล้วเนี่ย ต้องใช้ skill ค่าไฟเตะไปเลยครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ เอาค่าไฟค่าดีกว่า ก็เตะไปเลย เนี่ยแล้วก็ลองใช้พ่นไฟด้วย ผสมผสานกันไป เอาเรื่องจัดบอลเกนกี้ โอ้โห skill มันเท่มากเลยนะครับ ถ้าผมไปโลกสองผมจะต้องเอาเวกแน่นอนเลยพ่นไฟเนี่ย skill ยังเท่ กระโดดทิปนะ หนึ่งทีตายเรียบร้อย กระจอกเกิน ตอนนี้ผมก็จะมาดูว่าผมซื้อหมวกได้ยังนะครับ ที่เกาะทะเลทราย ตอนนั้นผมยังซื้อไม่ได้นะ ตอนนี้ผมก็เลเวลสามร้อยสิบแล้ววะไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่านะ ผมก็เดินไปดูสักหน่อยว่าจะซื้อได้หรือเปล่า รอบที่แล้วมาก็ซื้อไม่ได้ รอบนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองคุยกันไปดู เพื่อจะซื้อได้ ก็คุยไป แล้วก็ยังซื้อไม่ได้เหมือนเดิมอะครับ ก็ไม่รู้อ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีว่ามันต้องทำยังไง ผมไม่รู้ มันก็ยังซื้อไม่ได้ เซเบอร์ผมก็ทำแล้วนะ มันต้องทำอะไรอีกไหมอะ แล้วก็กะว่าจะมาซุ่มพ่นซะหน่อยนะครับ ซุ่มพ่นปิดคลิป กดเอาเรื่องเลย ก็เลยกดซุ่มไปหนึ่งที ขอผลดีๆนะครับลุง ต้องดีๆละ ขอผลลุงนะ ลุงต้องให้นะ ดีๆ แจ่มๆมาสักผล ผลเลิฟ มันก็ดีอยู่นะครับ แต่ผมไม่ใช้ ผมไม่ชอบ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยผมคอมเมนต์ด้วยก็ดี ช่องมันจะได้ไม่เงียบเกินไปนะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้